กลัวงานเข้าก็กลัวนะคะอยากปล่อยก็อยากปล่อย แต่ถ้ามีรถพ่อต่ออยู่เนาะ สมมติว่ามีรถพ่อต่อ ก็อาจจะปล่อยได้นะ มีรถพ่อต่อที่ว่า พอเขาดื้อแล้วก็ อาจ เอารถไปล่อเขาอย่างนี้นะคะไปหลอกไปล่อเขาเขาอาจจะปล่อยได้ ตอนนี้ไม่กล้าปล่อยเลยอยากจะปล่อยก็อยากจะปล่อย กลัวดื้อก็กลัวดื้อนะคะพาไปอยู่เครื่องเล่นดีกว่าไปเปี๊ยะปะมา ไปอยู่เครื่องเล่นดีกว่าลูกมา ถ้ามีรถนะคะมีรถพ่อต่อนี่ ปล่อยแน่ๆนะคะปล่อยแน่ๆมาลูกมามามายังไงก็เอารถพ่อต่อตามเอาได้เนาะ ดูดื้อมากเลย ดื้อรั้นจะไปอย่างเดียวมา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 ลูกมาไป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 เล่นเครื่องเล่นไป มามาไม่ให้ไป ทักทายค่ะสวัสดีค่ะถึงสวนแล้วแม่ไม่กล้าปล่อยนะคะ <laughs> ไม่กล้าปล่อยเลย <laughs> ไม่มีรถตาม ไม่มีรถตามเลยไม่กล้าปล่อยนะคะ มาอยู่เครื่องเล่นกันดีกว่าลูกไหม นี่ โอ้ฟ้าเละแลบแมบแมบเลยนะคะ ฟ้าแลบแป๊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 บเลย เอาเด็กๆไว้ตรงนี้ก่อนดีกว่า ฟ้าแลบแป๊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 บ <laughs> ดึงกันไปเอาดึงกัน <laughs> ใครจะดึงใครเอาดึงกันไป <laughs> เปรี้ยวงอแง <laughs> เปรี้ยวร้องอีดอีด <laughs> เปรี้ยวร้องอีดอีดเลย ไม่กล้าปล่อยเปรี้ยว เปรี้ยวร้องอีดอีดเลยนะครับแม่แม่แม่ครับ <laughs> แม่ครับ เปรี้ยวไปดื้อครับ พ่อต่อมาก่อนแล้วค่อยปล่อยลูกนั่นไงพ่อต่อมาแล้วลูก พ่อต่อมาแล้วพ่อต่อมาแล้ว เอ๊พ่อต่อมาแล้วครับ พ่อต่อมาแล้วลูกพ่อต่อมาแล้วไปเร็วเร็วเร็วแม่ไม่กล้าปล่อยเลย พ่อต่อ พ่อต่อไม่กล้าปล่อยลูกเลยดูหูตั้งเลยไม่กล้าปล่อยเลย
หูตั้งนะ
มันหูตั้งเลยไม่ไว้ใจมัน มันหูตั้งมันดึงเชือก
ไปไปไป
พ่อต่อมารับแล้ว
เที่ยวหนองหานไปเที่ยวหนองหานตรงนี้มัน
พ่อต่อมารับไปเที่ยวแล้วลูกมันหูตั้งเขาเลยไม่กล้าปล่อย มันหูตั้งกับมันแกว่งขาง มันร้องอีดอีดก็ไม่กล้าปล่อยเลย มาแล้วลูกพ่อมารับแล้วพ่อต่อมารับแล้วลูกไป เป๊ป
แล้วก็นึกว่าไม่เจ้าไม่เอาสายจูงมา
เอาไว้ข้างในนั่นแหละอันนั้นเอาไว้ข้างใน
เอาแบบนี้เอา แบบนี้มันจะจับจะทับกว่า
นะ ค่อยไม่กล้าปล่อยเลยค่อยหวาดเสียวมากเลย
มันจะเล่นเล่นใจจับไก่นี้ทางนู้นนะ
เออ ค่อยหวาดเสียวมัน
มันมีไก่อยู่
ค่อยหวาดเสียวมันทำหางมันดื้อ
คอกไก่
มันดึงเชือกค่อยเลยไม่กล้าปล่อยไปลูกไปไปพ่อต่อมารับแล้ว ขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถขึ้นรถพาไปเที่ยวหนูดีค่อยปล่อยมารอบนึงแล้วแต่เปรี้ยวค่อยไม่กล้าปล่อย
เปรี้ยวนั่งหน้าใช่ไหม
เปรี้ยวนั่งหน้า เอาเปรี้ยวนั่งหน้าดีกว่า
ไปนั่งหน้ากับพ่อลูก
นมเปรี้ยว
แม่จับไว้ก่อน
เออมาเชือกมา พอต่อมาแล้วเปรี้ยวไม่ดื้อครับ เปรี้ยวไม่ดื้อครับผม เปรี้ยวไม่ดื้อนะครับเปรี้ยวขึ้นรถเลยลูกแล้ว
เดี๋ยวจะไปหนองหานบอก FC ดิ
เปรี้ยวไปหนองหานครับ ไม่
เปรี้ยวเบื่อแล้วรอห้าน่ะเปรี้ยวเบื่อแล้ว
<laughs>
มันไม่มีอะไรที่น่าค้นหาเหมือนหนองหาน
ไม่หรอกแม่ไม่กล้าปล่อยเอง
นะ
อ่ะฝาลุกขึ้น
ขึ้นก่อนลูก เอาเร็ว ขึ้น
ยังไม่ได้กินน้ำเดี๋ยวหนูดีก็ก่อนลูก
เปรี้ยวรู้นะเนี่ยเปรี้ยวรู้นะเนี่ยแม่ด้วยเดี๋ยวให้ถ่ายที่ถ่ายตอนเปรี้ยวขึ้นดิ
ถ่ายอยู่นี่ไง
เปรี้ยวขึ้นขึ้นลูก
ขึ้นลุกขึ้นขึ้น
ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นรถ
ขึ้น
เออ
ดูหาง
เออน้ำเปรี้ยวขึ้นรถเองเลยนะครับ
ดูหางดูหาง
<laughs> เท่มากเลยลูกชาย อืบ
ใช่เนี่ย
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถแล้ว
ลูกชายเนี่ย
เอา
พูดแล้วพูดแล้ว
เอา
พ่อนั่งด้วย
เอานั่งอย่างนี้เลย โอ้โหเอาพ่อขึ้นเลยเร็ว
เดี๋ยวแป๊บนึง
<laughs> เปรี้ยวดูหน้าเลยสิ
เอาหางออกเดี๋ยวนั่งทับหางเดี๋ยวนั่งทับหาง
เอาหางหลีก <laughs> เก็บหางด้วย
เก็บหางด้วย
เก็บหางด้วยพ่อทับหางแล้วหนึ่ง
เอาดำ
สองสามสามอึ๊บเออเป๊บ เป๊บฮับเป๊บฮับ
ไปแม่ขึ้น
ดูดีขึ้น ตอนนี้ดูดีขึ้นมาเนี่ย
เอาแม่ก่อน
ดูดีมา ขึ้น
ฝนจะตก
เดี๋ยวลงนะเดี๋ยวไปปล่อยอยู่นู่นเลย โอ้โหไปแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
ลงก่อน ลงแล้วค่อย
ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะพี่น้องค่ะ
ไลฟ์ใหม่ มัน จะกระดุกกระดิกมันจะดูเล็กดูยากแล้ว